สวัสดีครับ ผม MAYASEVEN นะฮะ วันนี้ผมจะมานำเสนอบทความใหม่นะฮะ ชื่อบทความว่า แค่ต่อ Wi-Fi ก็สามารถถูกแฮ็กแล้ว สำหรับไอเดียของบทความนี้นะ ผมได้มาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะ ผมตื่นขึ้นมาแล้วก็มีความคิดที่ว่า แฮกเกอร์จะสามารถโจมตีผู้ใช้เพียงแค่ผู้ใช้ต่อ Wi-Fi แล้วก็ถูกแฮกเลย ถูก compromise เครื่องเลยได้ไหมนะฮะ ก็ในระหว่างที่ผมคิดโจทย์นี้ผมก็มี solution ขึ้นมาบางส่วนแล้วในขณะเดียวกันนั้น แต่วันนี้ผมก็มา เรียบเรียงนะฮะเป็น proof of concept ก็คือการ proof ว่า concept นี้มันสามารถเอาไปโจมตีได้จริงยังไงให้ดูนะฮะ แล้วก็ทำการ ทำให้มัน เข้ากับสถานการณ์จริงมากขึ้น โดยสำหรับคอนเซปต์ของ การโจมตีลักษณะนี้ก็คือ เป็นตาม flow ลักษณะนี้ฮะก็มี การอาศัยช่องโหว่ของระบบหลายส่วนนะฮะตั้งแต่ช่องโหว่ของการทำงานของ Wi-Fi ช่องโหว่ของ Network Protocol แล้วก็ช่องโหว่ของแอปพลิเคชันหรือ Service นะฮะ สำหรับ การโจมตีลักษณะนี้นะฮะก็จะเริ่มจากผู้โจมตีก็อาศัยไอเดียที่ว่าผู้ใช้เนี่ยเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยนะออกไปกินกาแฟไปทานข้าว ตามร้านสตาร์บัคอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็แน่นอน อยากจะต่อ Wi-Fi ฟรีนะฮะ นั่นแหละคือไอเดียก็คือต่อปุ๊บก็ถูกแฮกเลยนะคือไอเดียคือตรงนี้ สำหรับการสร้างระบบขึ้นมาเพื่อโจมตีลักษณะนี้นะฮะก็เริ่มจากสร้าง access point ปลอมขึ้นมานะ แล้วก็ สร้าง access point ปลอมขึ้นมาทำให้ access point ตัวนั้นแจก IP ได้ แล้วก็ สร้าง DNS server local DNS server ขึ้นมาเพื่อหลอก เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ connect เข้าไปนะฮะ ก็ ในที่นี้ผมจะใช้ Raspberry Pi นะในการ สร้าง access point ปลอมขึ้นมานะแล้ว ก็สร้าง DHCP server ที่ไว้แจก IP นะ แล้วก็ DNS server ปลอม ก็มาดูในส่วนของ Raspberry Pi นะผมก็ ทำการตั้งค่าให้ตัว Raspberry Pi เนี่ย สร้าง access point ขึ้นมาชื่อว่า free Wi-Fi นะครับ แล้วก็ config ให้มันแจก IP อยู่ในวง 192.168.77 นะฮะ จุด100ถึง150 ประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็โอเค เราก็ทำให้ตัว Raspberry Pi ตัวนี้มัน broadcast SSID นี้ออกไป เพื่อให้ผู้ใช้เห็นแล้วก็ connect เข้ามาใช้ฟรี Wi-Fi ตัวนี้ นะครับ ก็ปุ๊บหลังจากสร้าง access point ปลอมขึ้นมา แล้วก็เวลาผู้ใช้เข้าเว็บอะไรก็ตามเนี่ย เราก็ให้มัน เวลาที่ผู้ใช้จะเข้าเว็บเนี่ย แน่นอนก่อนที่จะเข้าเว็บเนี่ย ก็ต้องพิมพ์เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็พิมพ์ชื่อเว็บ แต่ทีนี้การทำงานของคอมพิวเตอร์จริงๆเนี่ยมัน ตัวชื่อเว็บเนี่ยหรือเขาเรียกว่า domain name เนี่ยมันไม่ได้เอาไว้ใช้ในการ route ได้นะก็คือในการทำงานของคอมพิวเตอร์จริงๆเนี่ย มัน ใช้ตัว IP address นะในการที่จะส่งข้อมูลนะฮะในเป็นหลัก <coughs> ใน layer 3นะครับของ OSI model ก็ มันจะมีโปรโตคอลตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือตัว DNS โปรโตคอลตัวนี้หน้าที่ของมันก็คือจะทำหน้าที่ เอาภาษาชาวบ้านง่ายก็คือเอาไว้จับคู่ไอตัว domain name กับ IP address สมมติว่าเราอยากเข้า google.co.th ตาม flow นี้เลยนะฮะ แน่นอนก่อนที่จะเข้า google.co.th ได้เนี่ย <coughs> มันก็ต้องมีการถาม ถามว่าไอ โดเมน google.co.th เนี่ยมัน IP อะไร นะฮะทีนี้ตัว access point ของเราเนี่ยก็ทำการตอบให้นะฮะด้วยความหวังดี แต่ตอบเป็น IP ที่เป็น IP ของ Hacker Server นะฮะไม่ได้ตอบที่เป็น IP ของ Google Server ของจริงนะฮะ แล้วปุ๊บ พอเวลาผู้ใช้เข้าเว็บ google.co.th เข้าไปปุ๊บ มันก็ connect ไปที่เครื่อง Hacker Server แล้วก็ จบเกมนะฮะ Hacker ก็ส่ง exploit แล้วก็ payload ไปที่เครื่องเหยื่อ อันนี้คือไอเดีย ทั้งหมดนะฮะ ทีนี้เราจะมาดู ของจริงกัน อ่ะว่ามันจะเป็นยังไง ก็ เริ่มจาก อันนี้คือเครื่องของเหยื่อนะฮะ ก็เครื่องเหยื่อก็ทำการ connect จะทำการ connect ตัว Wi-Fi ก่อนนะฮะ ชึบนี่ฟรี Wi-Fi connect ปุ๊บ โอเค เห็นว่า connect เรียบร้อยนะฮะ เราจะมาดูว่าได้ IP อะไรนะฮะ โอเค เราจะเห็นว่าเครื่องเหยื่อคือ IP 192.68.77.74 นะฮะ ซึ่งได้รับการแจกมาจากตัวRaspberry Pi นั่นแหละครับ โอเค ทีนี้ ในมุมของ ผู้โจมตี ในส่วนของ Raspberry Pi เนี่ย เราก็ทำการรันไอตัว DNS server ปลอมที่ผม เขียนขึ้นมาด้วยภาษา Python นะฮะ ให้ spoof โดเมนที่ชื่อว่า Google .co.th โอเค ก็สำหรับตัวโค้ดตัวนี้นะ ถ้าใครที่ได้เข้าร่วม hacking ให้เข้าร่วม hacking workshop กับผมไปก็ หลักการเดียวกันนะครับ ในส่วนของเนื้อหาในส่วนของ weak network protocol ก็คือ protocol ที่มีจุดอ่อนเนี่ยก็มีหลายหลายตัว protocol network เนี่ยหลายตัวเลย เพราะว่ามันถูกพัฒนามานานหลายปีแล้ว ก็ยังไม่ได้แก้ไขนะฮะ ก็เลยยังมีปัญหาอยู่ที่ สามารถถูกโจมตีได้จากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้อยู่หลายตัวเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมพูดถึงในเวิร์กช็อปหลายครั้งนะแต่ยังไม่ได้ทำ proof of concept ให้ดูอย่างชัดเจนอันนี้จะเป็น ตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะ โอเค มันก็หลังจาก run service ปุ๊บ มันก็จะบอกว่า ready for hacking โอเค ก็ทีนี้ในฝั่งของ อันนี้คือในฝั่งอันนี้คือใน shell ของตัว Raspberry Pi นะ ผม secure shell เข้าไป ผมเอาไอ้ตัว Autobot นั่นแหละมาแก้ไขเพิ่มเติมนิดหน่อยนะ ทีนี้เปิด ในส่วนใน shell ของผมใช้ตัวMetasploit ฮะในการที่จะสร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาแล้วก็ทำการส่ง exploit แล้วก็ payload ไปให้เครื่องเหยื่อ เรามาดูกันนะฮะโอเค กลับมาที่เครื่องเหยื่อนะฮะ ก็โอเค ลองเข้าเว็บดูนะฮะ เข้าเว็บ ปึ๊บปึ๊บ google.co.th enter ปึ๊บ เราจะเห็นว่ามี Java เด้งขึ้นมาบางอย่างนะฮะ Java 7 Oracle โหลดชึบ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  ที่เรามาดูในฝั่งของผู้โจมตี เราจะเห็นว่า ในส่วนของ DNS Service บอกแล้วว่ามีเหยื่อ IP 192.168.77.74 เจอแล้วเจอเหยื่อแล้วนะฮะแล้วก็ถูก ONET ก็คือถูก spoof ไปเรียบร้อยให้ redirect โดเมนที่ชื่อว่า google.co.th ให้ไป ที่ IP เครื่องของเซิร์ฟเวอร์ของแฮกเกอร์แทนที่ไม่ใช่ของ Google หลังจากที่เหยื่อโดน redirect เรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมฮะในส่วนของMetasploit ก็ทำการส่ง exploit พร้อมกับ payload นะฮะเป็น exploit ส่วนของ exploit ของตัว Java นะฮะ ก็จะเห็นว่าได้ session ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือเครื่องเหยื่อเนี่ยถูก compromise หรือว่าถูกแฮกเรียบร้อยแล้วนะเราจะมาดูกัน นะฮะโอเค โอเค จะเห็นว่าเนี่ยเราสามารถที่จะ เข้าไปที่เครื่องWindows 7 เมื่อกี้นะ ที่ทำการ connect Wi-Fi เข้ามาแล้วก็เข้าเว็บ google.co.th เรียบร้อย พอมาถึงจุดนี้เราก็สามารถที่จะ control เครื่องที่ถูกแฮกได้แล้วนะฮะ เราก็ดูข้อมูลได้ อย่าง รวมถึง add user นะฮะ add user หรือว่า ก็จะเปิดRemote desktop ก็ได้นะฮะ แล้วแต่ก็คือถูกเครื่องเหยื่อถูกแฮกเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับการโจมตี attack vector เนี่ยก็คือเนี่ยผมก็แค่ทำการเอาไอ้ตัว Raspberry Pi ตัวนี้พร้อมกับ power bank หรือว่าแบตเตอรี่นะฮะก็ไปทิ้งไว้ตามร้าน Starbucks หรือว่าที่ชุมชนที่ไหนก็ได้นะฮะแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละนะฮะแล้วก็รอเหยื่อมา connect ฟรี Wi-Fi ของผม และก็ แล้วผมก็รออยู่ที่บ้านนะฮะก็ทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์เอาไว้ที่มี Public IP แล้วก็รอ connect เข้ามา รอเหยื่อ connect เข้ามา แล้วก็สามารถที่จะ เข้าไป control เครื่องเหยื่อได้ตามเนี้ยที่เราได้เห็นกันนะฮะอันนี้ผมก็ดู System Info นะฮะของเครื่องเหยื่อว่า มีอะไรบ้างเห็นว่ามีการอัปเดตเยอะเลยนะฮะ แล้วก็เป็นเครื่อง Windows 7 นะฮะ ว่ากันไปนะฮะเป็น processor RAM เท่าไหร่ก็ อันนี้คือดูข้อมูลของเครื่องเหยื่อ ก็ประมาณนี้นะสำหรับบทความนี้ โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวนิดนึงสำหรับวิธีป้องกันเนี่ย ก็หลังจากที่เราเห็นการโจมตีเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่า ผู้โจมตีก็คือเอาตัว access point ปลอมเนี่ย ไปหลอกให้เหยื่อ connect ซึ่งจริงๆ มันสามารถโจมตีได้หลากหลายรูปแบบกว่านี้เยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นดัก ข้อมูลใช่ไหมที่ผ่านในตัว access point ปลอมนั้น ดักข้อมูลล็อกอินอะไรพวกนี้ก็ได้หมด หรือไม่ก็คือ attack vector มันเยอะ เราก็พยายามอย่าไปเชื่อมต่อตัว access point ที่ไม่น่าเชื่อถือนะที่เราไม่รู้จัก ก็เสี่ยงหมด ก็คือบางทีเป็น access point จริง แต่ว่ามีแฮกเกอร์อยู่ในวงเดียวกันนั้นก็สามารถถูกโจมตีในลักษณะนี้ได้นะฮะเหมือนกัน ก็เราจะเห็นว่า ก็เป็น เคสที่สมจริงแล้วก็ เราอาจจะโดนได้ง่ายๆนะฮะก็คือ พยายามหลีกเลี่ยง access point ปลอม แล้วก็ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด ไม่ว่าจะตัว Windows ตัวเบราว์เซอร์นะอย่างเคสนี้ก็อาศัยช่องโหว่ของตัวเบราว์เซอร์เอาไม่ใช่ช่องโหว่ของปลั๊กอินชื่อว่า Java ที่เบราว์เซอร์ใช้กันนะฮะก็คือใช้กันทุกตัวแหละไม่ว่าจะเป็น Chrome Internet Explorer หรือว่า Firefox นะฮะก็โดนหมดถ้ามีช่องโหว่ Java ออกมา หน้าที่เราคืออัปเดตให้ล่าสุด แล้วก็อัปเดตแอนตี้ไวรัสพวกนี้นะฮะ แล้วก็อัปเดต OS แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไปใช้อินเทอร์เน็ต หรือว่าเครือข่ายที่ไม่ปลอดภัย โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับบทความนี้ โอเค ขอบคุณมากครับ ถ้าเกิดชอบวิดีโอของผมยังไงก็อย่าลืม ช่วยกันแชร์นะฮะหรือไม่ก็ Subscribe ไว้ก็ได้ฮะเพราะผมก็ พยายามจะหาเวลาว่างมาทำคลิป วิดีโอในเชิง Security ที่เป็น Proof of Concept ลักษณะนี้นะฮะเรื่อยๆอยู่เหมือนกัน ก็มีคลิปที่ทำไปแล้วประมาณ 30 กว่าคลิปนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมแชร์เป็นการแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ